สวัสดีค่ะ สิริวรรณหวังดี ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พลสลานสลานลม จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนที่หนึ่ง แนวคิดหลักการและทฤษฎีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ตอนหลัก ตอนที่หนึ่ง แนวคิดการส่งเสริมการเกษตร ตอนที่สอง แนวคิดการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร และตอนที่สาม ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร อาจารย์คะ เรามาเริ่มต้นการเรียนรู้กันเลยดีไหมคะอาจารย์
ครับ ดีเลยครับ นักส่งเสริมการเกษตรมีภารกิจในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ ทั้งในด้านการผลิตทางการเกษตร การพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน และในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ต่างๆ นักส่งเสริมการเกษตรจะต้องเข้าใจบทบาทของตนเอง และให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ของความเป็นนักส่งเสริมการเกษตรอย่างชัดเจน ในฐานะของผู้จัดการการเกษตรในพื้นที่ และผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยมีคติประจำใจในการทำงานคือ การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีที่สุด หรือ Change to the best ครับ
อาจารย์คะ เมื่อพูดถึงบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตร นักส่งเสริมเราต้องมีบทบาทอะไรบ้างคะ
ครับ นักส่งเสริมการเกษตรส่วนใหญ่เป็นบุคคลภายนอกที่ถูกส่งไปปฏิบัติงานในพื้นที่ ต้องทำงานร่วมกับเกษตรกรโดยตรง จำเป็นที่ต้องเข้าใจบทบาทของตนเองอย่างชัดเจนครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานกับเกษตรกร เพื่อให้เกิดประสิทธิผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งมีกลุ่มบุคคลที่จะต้องทำงานและเกี่ยวข้องแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันครับ ประกอบไปด้วยกลุ่มที่หนึ่งครับ เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งถือว่าเป็นผู้เรียนรู้ร่วมกันโดยจะเป็นเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่ต้องไปทำงานด้วยกันแบบเฉพาะเจาะจง และมีเป้าหมายการทำงานที่ชัดเจนครับ กลุ่มที่สอง เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาคีเครือข่าย เช่น หน่วยงานราชการต่างๆ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ครู และอื่นๆ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ร่วมงาน โดยมีการทำงานร่วมกันในพื้นที่ ซึ่งทุกคนจะต้องได้รับผลประโยชน์ร่วมกันครับ กลุ่มที่สาม ผู้นำความคิด เช่น ผู้นำศาสนา ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ผู้นำท้องถิ่นและอื่นๆครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดครับ
แสดงว่าบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจำเป็นต้องศึกษาและทำความเข้าใจในองค์ความรู้ของแต่ละบทบาท เพื่อนำไปปฏิบัติให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรม นอกจากบทบาทแล้วนะคะ ก็ยังมีอัตลักษณ์ของนักส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นคุณลักษณะเฉพาะตัวของนักส่งเสริม ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวตนในฐานะของผู้จัดการการเกษตรในพื้นที่ และผู้นำการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วครับ
หากเราจะกล่าวถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ตามขอบเขตของการส่งเสริมการเกษตรนะคะ อาจารย์คะ จะประกอบด้วยอะไรบ้างคะในประเด็นนี้
ครับ ขอบเขตแรกคือการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรครับ หรือ Development of Agricultural Production เป้าหมายสำคัญคือการเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิต เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดและผู้บริโภคครับ ขอบเขตที่ สอง คือการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ หรือ Natural Resource Conservation and Development ซึ่งเป็นหัวใจของการเกษตร การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติช่วยให้การเกษตรดำเนินต่อไปได้ในระยะยาว ต่อมาคือการตลาดและการดำเนินอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร หรือ Marketing and Industrial of Agricultural Production ซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตและเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคครับ ถัดไปครับคือการจัดการไร่นาและครัวเรือนเกษตรกร หรือ Farmer and Household Management การจัดการที่ดีช่วยให้เกษตรกรสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า ลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตครับ อีกขอบเขตที่สำคัญครับคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในชนบท หรือ Quality of Farmer Life and Living เพราะการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีจะช่วยให้เกษตรกรมีความมั่นคง มั่งคั่ง และมีความสุขครับ ต่อมาครับคือการพัฒนาเยาวชนหรือ Youth Development เพราะเยาวชนครับคืออนาคตของชุมชน และการให้ความรู้และทักษะที่จำเป็นทางการเกษตร จะช่วยให้พวกเขาสานต่อและพัฒนาการเกษตรได้ครับ ขอบเขตที่ เจ็ด คือการพัฒนาผู้นำเกษตรกรและแม่บ้าน หรือ Leadership Development for Farmer and Housewife การมีผู้นำที่เข้มแข็งครับจะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือและพัฒนาชุมชนครับ และสุดท้ายก็คือการพัฒนาชุมชนชนบท หรือ Rural Community Development การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในทุกๆด้านครับจะช่วยให้ชุมชนเนี่ยสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างพร้อมกันครับ
ค่ะ จากสาระที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึง จะเห็นได้ว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ครอบคลุมหลากหลายมิติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต การพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือการเสริมสร้างชุมชนนะคะ
ใช่ครับ การพัฒนาเกษตรกรรมไม่จบเพียงแค่ผลผลิตเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการพัฒนาคน ชุมชน และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
การเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ถ้ามองถึงวิธีการส่งเสริมการเกษตร มีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธีนะคะอาจารย์ ในรายละเอียดทั้ง สาม วิธีมีอะไรบ้างคะ
ครับในวิธีที่หนึ่งครับวิธีการส่งเสริมรายบุคคล เป็นการส่งเสริมการเกษตรกับบุคคลเป้าหมายเพียงหนึ่งครั้งนะครับคนเดียวเป็นวิธีการนะครับที่เราเชื่อว่าสามารถช่วยให้บุคคลเป้าหมายเนี่ยยอมรับได้ทีละมากๆนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์มากเลยครับหากบุคคลเป้าหมายนะครับเป็นผู้นำท้องถิ่นหรือประธานกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งการส่งเสริมการเกษตรรายบุคคลเนี่ยจะประกอบไปด้วยการเยี่ยมเยียนที่บ้านหรือไร่นาการติดต่อสำนักงานการติดต่อทางจดหมายหรือทางอีเมลนะครับการติดต่อทางโทรศัพท์ ครับส่วนวิธีที่สองครับวิธีการส่งเสริมแบบกลุ่มวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการส่งเสริมที่แตกต่างจากการส่งเสริมรายบุคคลเนื่องจากจะต้องทำกับบุคคลเป้าหมายตั้งแต่สองคนขึ้นไปครับเพื่อการสื่อสารทำความเข้าใจถ่ายทอดความรู้ไปกับบุคคลเป้าหมายเป็นจำนวนมากๆครับเช่นกลุ่มแม่บ้านครับผู้นำท้องถิ่นหรือกลุ่มเยาวชนเป็นต้นครับ ในการส่งเสริมแบบกลุ่มเนี่ยนะครับมีข้อดีคือสามารถเข้าถึงบุคคลเป้าหมายได้อย่างเป็นจำนวนมากครับประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะเวลาด้วยครับส่วนการส่งเสริมแบบนี้นะครับก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับก็คือนักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยไม่สามารถที่จะจูงใจให้บุคคลกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนำความรู้ไปปฏิบัติและสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกคน ซึ่งการส่งเสริมการเกษตรแบบกลุ่มประกอบด้วยการประชุม การสาธิต การจัดทัศนศึกษา การฝึกอบรมพิเศษ การทดสอบในท้องถิ่น จัดงานวันเกษตรครับ และวิธีที่สามครับวิธีการส่งเสริมแบบมวลชนเป็นวิธีการที่นักส่งเสริมเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่บุคคลเป้าหมายได้ครั้งละมากๆเลยนะครับโดยไม่จำกัดจำนวนแล้วก็ไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นบุคคลใดซึ่งวิธีการส่งเสริมแบบมวลชนนี้นะครับประกอบไปด้วยสื่อสิ่งพิมพ์นิทรรศการ วิทยุกระจายเสียง รายการโทรทัศน์ภาพยนตร์การประกวดและการรณรงค์ครับ
ถ้างั้นในการส่งเสริมการเกษตร ก็หมายความว่าไม่มีวิธีการใดวิธีการหนึ่งที่ดีที่สุด เพราะการส่งเสริมการเกษตรที่จะประสบผลสำเร็จมีปัจจัยและองค์ประกอบหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งปัจจัยและองค์ประกอบเหล่านั้นอาจจะขึ้นอยู่กับตัวของเกษตรกร กลุ่มเป้าหมาย หรือตัวของนักส่งเสริมการเกษตร หรือสื่อที่ใช้ในการถ่ายทอดความรู้ จะต้องเตรียมความพร้อมของตนเองให้ดีที่สุดก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงนะคะตรงนี้ อาจารย์คะ ถ้าเราจะพูดถึงการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ตามหลักเกณฑ์ในการเลือกใช้วิธีการส่งเสริมการเกษตรนะคะ มีหลักเกณฑ์หรือมีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการพิจารณาบ้างคะ
ครับในการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรตามหลักเกณฑ์ในการเลือกใช้วิธีการส่งเสริมการเกษตรนะครับประกอบด้วยสี่หลักเกณฑ์คร่าวๆครับก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของนโยบายของราชการอย่างเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนของเรื่องที่จะส่งเสริมนะครับปัญหาของเกษตรกรจำนวนของเกษตรกรและเจ้าหน้าที่เป็นต้นครับ เรื่องที่สองครับกลุ่มเป้าหมายครับซึ่งก็มีหลากหลายนะครับดังนั้นในการเลือกใช้วิธีการส่งเสริมการเกษตรครับจะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องที่สามครับเนื้อหาของเรื่องที่จะส่งเสริมการเกษตรครับส่วนนี้อาจจะต้องพิจารณาความยากง่ายหรือความซับซ้อนของเนื้อหาในแต่ละเรื่องที่จะส่งเสริมครับซึ่งก็จะมีผลต่อการเลือกวิธีการส่งเสริมเพื่อให้เหมาะสมกับบุคคลเป้าหมายนั่นเองครับ และสี่ครับวิธีการสอนครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนักส่งเสริมการเกษตรจะต้องพิจารณาเลือกวิธีการส่งเสริมการเกษตรให้เหมาะสมกับบุคคลเป้าหมายและสถานการณ์ครับ
มาถึงเรื่องของการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ตามประสิทธิภาพของวิธีการส่งเสริมการเกษตรกันบ้างนะคะอาจารย์ ในประเด็นนี้มีสาระหรือมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
ครับถ้าจะพูดถึงการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรตามประสิทธิภาพของวิธีการส่งเสริมการเกษตรนั้นนะครับมีการนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากผลการศึกษาหรืองานวิจัยต่างๆนะครับเรื่องประสิทธิภาพของวิธีการส่งเสริมการเกษตร ซึ่งพบว่านะครับการส่งเสริมการเกษตรแบบรายบุคคลเนี่ยจะทำให้เกษตรกรปฏิบัติได้ถึงร้อยละยี่สิบห้านะครับส่วนการส่งเสริมแบบกลุ่มจะทำให้เกษตรกรปฏิบัติตามได้ร้อยละสามสิบสามครับแต่เกษตรกรเพียงร้อยละยี่สิบสามนะครับจะปฏิบัติตามคำแนะนำจากสื่อมวลชนครับโดยเกษตรกรร้อยละสิบเก้าครับเลือกที่จะปฏิบัติตามเพื่อนบ้านข้างเคียงครับ
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าการทำงานส่งเสริมการเกษตรในปัจจุบัน กรมส่งเสริมการเกษตรได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตรโดยเฉพาะการทำงานที่มีการพัฒนาและจัดการระบบเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับนักส่งเสริมการเกษตรให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะในการเชื่อมโยงองค์ความรู้เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรนักส่งเสริมการเกษตรยังสามารถนำผลการวิจัยองค์ความรู้จากบุคคลและเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม ซึ่งอยู่ในรูปแบบของสารหรือคอนเทนต์เข้าสู่กระบวนการของการสื่อสารเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันค่ะ